มาจ้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นนะคะ Arcade Arena ซึ่งเป็น Arena แบบใหม่ที่จะทำให้เรานั้นได้เล่นคุกกี้แค่ Super Epic แล้วก็ Epic นะคะ เป็นโหมดที่น่าสนุกน่าสนใจมากๆ ตอนนี้เรายังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ แรงก็เลยแบบน้อยมาก แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองเล่นทีมแสงแล้วก็ทีมความเร็วโจมตีนะคะ ซึ่งมันคือทีมเดียวกันนะคะ แสงก็คือนี่สี่ตัวนี้เลย แล้วก็ความเร็วโจมตีจะเป็น Kouign-Amann กับ Madeleine เลยนะคะ มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะที่น่าลองใส่ก็คือไอเนี่ยแคมบูเร่ในส่วนของคอตเต็ดเนี่ยถ้ามันมอมเกินเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนคอตเต็ดเป็น
ครั้งนี้
แคมบูเร่ไปเลยไหม
จะต้องรวดเร็วและแข็งแกร่ง
ซึ่งตอนแรกขอลองเป็นคอตเต็ดก่อนนะคะ แล้วถ้ามอมเนี่ย ก็เชิด
ก็ยังสบาย
เชิด super epic ไปเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง มาถึงทีมแรกนะคะ เจออะไรไม่รู้มอมเลยนะคะ ดาวก็น่าจะชนะแล้วปะ <laughs> แค่เห็นดาวก็น่าจะชนะแล้วปะคือเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก เริ่มคูณสองไปเลย เอ่มค้าง <laughs> เอ่ม เอาเป็นว่า มองอะไรไม่ค่อยเห็น
เตรียมงานเลี้ยงฉลองไว้พร้อมแล้วสิ
ไม่เป็นไร เราจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่า อุ๊ย ทีมเริ่มสู้ไม่ได้แล้ว ทีมนี้หรือเปล่า แต่สมบัติมอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นไปเรื่อยๆ คือมันมองอะไรไม่เห็นเลยไหน ดูสิ <laughs> คือ ไปจบเร็วมาก นะคะ เดี๋ยวค่อยมาแจงท็อปปิ้งแล้วก็บิสกิตทีหลังนะทีมเนี้ย เวลาอันดับจะขึ้นเนี่ย เกมฉันชอบค้าง นะคะ เป็นช็อกโกแลตหนึ่งโอ้โห ไหนขอลองตบ Shining Glitter เซ Shining แล้วก็มีนี่ด้วยนะ อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ เครป นาราเครป เออเออเออความสวย เออเออเออนี่นี่เออ นี่นี่เออ หายไปเลย skill คือ มองไม่ทันอะ คือตายไปเลยยาคนนี้ดาวเยอะมากลองสู้สิ แล้วใช้แคมโบเล่เลย คนเนี้ยตึงพูดเลย ตึงแน่ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ ทีมแห่งแสงความเร็วโจมตี จะเป็นยังไง ฉันว่าเราควรจะแบบทำ speed ให้มันช้าลงนิดนึง เราจะได้เห็นมันต่อสู้กันนิดนึง เฮ้ย แอบสู้ยากโอ้ย แต่พูดตามตรงนะ ฉันรู้สึกว่า คอตเต็ดเนี่ยแอบแรงนะ ใช้ได้เลย ดูสิ เปียมันทบทบทบ เชื่อคอตเต็ดได้เลยโหมดนี้คือเลิศ ดู damage ก่อน เอามาเล่น เอ็ม วี พี เหรอ เอามาเล่น <laughs> damage เยอะกว่าหรอ คือค้างว่า นะคะ แต่ว่าขึ้นเป็นบรอนซ์หนึ่งแล้ว หาทีมแบบตึงๆอ่ะ ตึงๆอ่ะ ทีมนี้ป้า ทีมนี้ป้าเนี่ย มีโจร มีโอ้โห ตัว meta เลยดี โจร สตาร์ดัส แคมโบเล่อย่างงี้ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ยูนิโคย ยูนิโคย อันนี้ตึงแน่ เริ่มเลย เออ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 นี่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  ดูอะไรไม่รู้เลย เกมแหลกอะ ยังไงอะ อ้าว สตาร์ดัสไปไม่รอดอะ เออ แต่ว่าสตาร์ดัสแอบกันซีนคอตเต็ดนะ เพราะว่าคอตเต็ดโดนแบบ block buff อันดับขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ silver สองแล้ว oh my god <laughs> หาหาทีมแบบเลิศๆนี่นี่ทีมนี้ต้องเลิศแน่ดาวเยอะ มีโจรมีมัมมี่ นะคะแล้วก็มีอะไรคาเวียร์เหรอ อันเนี้ยเลิศแน่ เจอแน่ เวียมันสับมัน อันนี้ใครเปิดก่อนวะ พาเฟ่ปะ อ๋อ Financier วะ วิงั้นถ้าอย่างเงี้ยนะ เราควรทำ Financier สองวินะเนี่ย แล้วจะโหดเลยเด้อ เออเราจะโหดกว่านี้มากเลยนะว่าแต่ฉันว่าทีมแบบทีมแสงนี่คือชนะรัวๆเลยอะ ฉันขอเร่งความเร็วนิดนึงนะ เอาเป็นหนึ่งจุดห้าแล้วกันเนาะ โอ้โอ้ใช้ได้นะคอตเต็ดฉันว่าไม่แย่นะ แล้วก็พาเฟ่เนี่ยคือเป็นตัวโหดเลยอะนะคะ แต่ว่า damage Kouign-Amann เยอะสุดนะ แล้วตอนนี้นะคะ อันดับเราก็ขึ้นมา silver หนึ่งนะคะ ลดปะลดปะ หาทีมแบบที่เราคิดว่าแบบชิจะแรง ฉันว่า อันเนี้ยแรงเพราะดาวเยอะ ดูสิ ชีใช้ซอเบด้วย โอ้ มีทีมอีกทีมหนึ่งทีมน้ำแข็ง น่าลอง นะ เดี๋ยวลองดู แต่ว่าคลิปนี้เราขอใช้ทีมแสงก่อนนะ เอา <laughs> ตายเลยเหรอ คือหายเลยเหรอ คือแรงก่อนอุ้ย เริ่มตึงขึ้นนะ เนี่ยแย่คนนี้แหละดูตึงปะโซนฟีนองอะไรเงี้ยอุ้ยลองดูดิ แย่คนนี้ตึงแน่พูดเลย ลองดู
แสงสว่างจะอยู่เคียงข้างเรา
ชนะปะ คือชีใช้โจรอ่ะ โจรเป็นตัวแบบขี้โกงไง ใครเริ่มก่อน โอเค ฟีนองแบบเริ่มพร้อมกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยสตาร์ดัสกันซีนปะ โอ้ย เฮ้ย วายตาย Kouign-Amann กับมาแลนคือสนั่นอยู่อ่ะทีมนี้ล่ะ ถ้าเป็นทีมเนี้ย จะไหวไหม คือมีตัวปกป้องเพื่อนเนี่ย ก็คือมีทั้งบาชิสเค้กแล้วก็ Financier เนี่ย ซึ่งฉันเดาว่าน่าจะปกป้องในส่วนของเอ่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะอีแคมบูเล่นะคะ หรือถ้าชีแบบจัดไม่เลิศนะนะ ถ้าชีจัดไม่เลิศอ่ะ มันจะไปปกป้องสตาร์ดัส นะคะ ลองดู แต่ฉันว่าน่าจะไปปกป้องแคมบูเร่นะคะ ซึ่ง ถ้า ปกป้องแคมบูเร่เนี่ยน่ากลัวอยู่ จะเป็นยังไง ปกป้องใคร ไหนไหนโอ้ยตายแล้ว ชีปกป้องแคมบูเร่นะคะ แล้วแคมบูเร่เนี่ยคือน่าจะยิงสนั่นเลย เนี่ยคอตเต็ดฉันหายไปเลย ตึงปะเอาดีๆ แอบตึงปะ เอายังไง พอยแคมบูเร่โย นี่ไง ทีเนี้ยของจริง นางเนี้ยของจริง แต่มาร์แลนด์แล้วก็สับสนั่นอยู่นะ อ๋อไม่กล้า แรงมาก มาแลนด์ฉันยังอยู่นะคะ คนนี้น่าสนใจ คนนี้เขาใช้ทาตาแตงนะ แล้วเขาก็ใช้มินในการแบบเพิ่มความเร็วโจมตี ก็คือเขาจะให้ทาตาแตงเนี่ย ยิงกระสุนรัวๆเลย เออเออฉันว่าบิวมันดูแบบ <laughs> มาดูหาทำเดี๋ยวฉันชอบโหมดนี้นะ ดูซิจะเป็นยังไง อ่ะอ่ะเพิ่มความเร็ว เออเออมินมิน ทาตาแตงยิงสนั่นปะ บึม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  ยังไงยังไงอ่ะ <laughs> ทาตาแตงไปไม่รอด ไปไม่รอด เออ เออคอตเต็ดเรายังอยู่ ยังไงคะยังไง แต่นางมัมมี่เนี่ย ตายยากที่สุด นะคะฉันว่ามัมมี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่าจะเก่งในโหมดนี้เลย นะ ชอบมากโหมดน่ารัก คือถ้าสมมติว่าผ่านโกไปนี่คืออะไร diamond ปะอ๋อคริสตัลเออเออต้องไปคริสตัลก่อน เออ มันจะเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรตีคนที่แบบอยู่คริสตัลนะ ก็คือชีคนนี้เลย ชีใช้ปลาหมึก นะคะน้ำหมึก แล้วก็ใช้ชูครีมด้วย เออ หรือว่าชูครีมจะติด meta ตัว heal ในโหมดนี้ ก็ไม่แน่ ก็มาลองดูกัน แต่ฉันว่าแคมบูเล่เนี่ยคนน่าจะใช้เยอะจริงๆ ยังไงคะ ฟาด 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 เออเออเออ ฮิวด้วย Parfait ว่า น้ำหมึกตีเราไม่เข้าเลยนะคะโอ๊ย Kouign-Amann เข้าไปลวงเวอร์เข้าไปลวงข้างหลังเวอร์งง นี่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 โดนคอตเต็ดยิง สนั่น นี่นะคะ damage คอตเต็ดน่าจะเยอะนะรอบเนี้ย อ่ะใช่ใช่ เยอะเท่ากับสองล้านแปดตลกตลกแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงคริสตัลสามกันแล้วนะคะด้วยทีมมาร์แลน Kouign-Amann นะคะ ทีมนี้และดูโหดนะคะเพราะดาวเยอะเลยลองสู้ดู เขาใช้ชูครีมกันเยอะอยู่นะ จะเป็นยังไงสตาร์ดัสกับแคมบูเล่เนี่ยตัวตึงแน่นอน แต่ฉันว่าส่วนตัวฉันนะฉันให้พาเฟ่วะ เออ Kouign-Amann สับ oh my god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  คอตเต็ดฉันหาย อ๋อ ยังอยู่เลย คนอื่นอ่ะยังอยู่เลย <laughs> Kouign-Amann สับสนัน นะคะลูกคุณหนูมากไว้นี่นี่ฉันว่าเราควรตีคนนี้ คนนี้คือไดมอนด์นะคะ เนี้ยแหละฉันว่าทีมเนี้ยแหละทีม one shot ใช่ไหม ไม่แน่ใจลองดูก่อน ใช้โซนใช้คาเวีย ใช้ตัวแรงๆนะใช้สตาร์ดัสอะแล้วก็จะมีตัวเพิ่มความเร็วโจมตีเหรอสองตัวเลยอะ ก็คือจะเป็นปะการังแล้วก็มินอะเออ คือชีจะเน้นแบบยิงแรงยิงเร็วเหรอ เฮ้ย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 แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ โอ้โหหายลอย เฮ้ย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  ขากอง ทีมขากอง นี่เราเจอทีมขาโกงแล้ว oh my god อันนี้โจนสตาร์ดัสแคมบูเล่โอ้โหมีแต่ตัวแบบติด meta ช่ำ แล้วทีมแสงเราจะไปรอดหรอเอางี้
ช่วงเวลาที่รอคอย
ไหนลองดูซิทีมแสงเราไหวไหม ยังไง แต่ Kouign-Amann คือถ้าแบบโดนอะไรนิดนึงคือตายเลย ไอ้นี่ด้วยคอตเต็ดด้วย ต้องมีคนปกป้องเชียร์ Oh my god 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 Kouign-Amann สับเออเออเออ ชึบชึบชึบ ยังอยู่ยังอยู่ ชึบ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  ยังอยู่จ้า นี่พาเฟ่ฮิล บุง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  แบลนะทีมอารีนาแบบใหม่ damage ก็ Kouign-Amann เยอะสุดนะคะ Kouign-Amann จึงสุดนี่ล่ะทีมนี้ล่ะทีมนี้มีเลมอนเนดด้วยแล้วก็มีโจนสตาร์ดัสแคมโบเล่อีกแล้วสามตัวเนี้ย popular สุดๆนะคะ รอบนี้จะเป็นยังไง เราจะขิดไหม แต่การที่ชีใส่เลมอนเนดมาเนี่ยคือมันดูไม่ค่อยเข้ากันปะ มันดูไม่เก๋มันดูไม่มีคอนเซปต์อะ พอ คือมันต้องเก๋กว่านี้ปะ เนี่ยเห็นปะคอนเซ็ปต์มันต้องชัดปะไม่งั้นก็สู้แบบ Kouign-Amann ไม่ได้หรอก แล้วแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาที่คริสตัลสองกันแล้วนะคะ ตลกดีชอบบทนี้ นี่นี่นี่ อย่าคนนี้ดาวเยอะมาก เออฉันว่าปะการังเนี่ยน่าจะโกงฉันว่าทีมเนี้ยมีโอกาสแบบ ทุบแล้วหายเลยนะ ลองดูนะจะเป็นไง ไหวปะ แล้วปะการังอ่ะ คือไม่ต้องทำ candy อะไรด้วย เนี่ยเนี่ยดูดิ คือ damage แบบอึ้ง อึ้ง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 อ้าว แล้วก็ damage อึ้งเหมือนกันวะ นะคะ เออ ก็ได้โยนะ น่ารักมาก โหมดอะไรนะทำไมมันตลกดี damage Kouign-Amann เยอะสุดคนนี้นะคะ rank Diamond เขาใช้ตัวละครใหม่ด้วยคาเมเลียนะคะ แล้วก็มี heal สองตัวเลย เหมือนเขาจะพยายามเลี้ยงแคมบูเล่นะไปลองดู เขาจะเอาตัวเพิ่มความเสียหายก็คือคาเมเลีย มาแปะ debuff ใส่เรา แล้วก็ให้แคมบูเล่ตีตีตี แล้วให้คนอื่นเลี้ยงแคมบูเล่หมดเลยนะ ดูสิ เฮ้ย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  โหแต่มาร์แลนคือสับสนั่นอยู่ เวียมันด้วย ดูสิ วายตายแล้ว ทีมเลี้ยงแคมบูเล่อะไรดูไปไม่รอดนะคะเนี่ย Oh my god oh my god คอตเต็ดเรา เอ็ม วี พี แต่ว่า damage Kouign-Amann เยอะสุด เดี๋ยวเรามีอีก สาม ตัวนะ เราใช้ สาม ตัวให้หมดเลย เพราะฉะนั้นเรารีหาแบบทีมเลิศๆดีกว่า เนี่ยฉันว่าทีมนี้น่าสนใจนะคะ เป็นทีมธาตุน้ำ ลองดู ให้ครีมสันยืนแนวหน้า แล้วก็มีฉลามเชอร์เบตมากัดด้วย เออฉันจะกัดตายเลยไหม กัดมันตายโลดเลยไหม นี่นี่ฉลามกัดละ โอ้เกลียมันฉัน ฉลามชอบงับคุณสุด โอ้ยตบหรอ อ๋อทีม Kouign-Amann ฉันยังรอดกว่าหรอ อ๋อรอดรอดรอดแล้วคือแบบคอตเต็ดอ่ะมันขังตัวแทงข้างหน้าด้วยไง ก็คือ คริมสันแอบตบนี่นะคะเราเล่นจนมาถึง Diamond สามแล้วแบลมาก เราควรจะหาทีมแบบอุ้ยทีมนี้น่าสนใจอ่ะ คือเขาใช้แบบเป็นทีมกาแฟ หรือแกฟ้านี่คือใจสั่นเพราะกาแฟหรือแกฟ้าจะเป็นเพราะแกฟ้าหรือเปล่า ก็ผิดไปเลยสิคะ ผิดไหมเออหายไปเลย ก็ขิดเพราะแกฟ้าไปเลย จบ ตลกตลก
พวกเรา
ชอบอะชอบหมดนะ <laughs> คือฉันเชื่อนะว่าเดี๋ยวในอนาคตอะมันก็คงมีทีม meta ของพวกตัว epic super epic อะไรเงี้ยละ แต่ว่าตอนเนี้ยเราควรเล่นให้มันแบบเป็นแบบสนุกสนุกตลกตลกไปก่อน แบบหาทีมอะไรมาเล่นให้มันแบบ joy ๆก่อน ตอนเนี้ยคือช่วงเวลาแห่งความสนุกนะคะ อย่าเพิ่งยึดติด meta มากเนาะ ซึ่งเรามีอีกแค่หนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะหาทีมแบบที่เราอยากลองสู้อะอย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ย Choco Diesel เนี่ยตัวใหม่ ลองดูซิว่าชีจะโหดแค่ไหน ไปกันเลย
จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
เออ จะไม่ทำให้ผิดหวัง คอตเต็ดบอก คือเป็นโหมดที่น่ารักมาก แล้วมันเพิ่งมาด้วยไง มันก็จะแบบ fresh เลย อะไรใหม่ๆ อ่ะเอาช็อกโกดิโซไปแล้วเหรอ โตบ
พังไม่เป็นท่า
นะคะ นี่คอตเต็ด เอ็ม วี พี ไปเลย เดี๋ยวเราจะลองหาทีมอื่นเล่นดูในอนาคตอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอแจ้งท็อปปิ้งก่อน Kouign-Amann เนี่ยเราใช้เป็นโจมตีล้วนนะ ติดลดความเสียหายแล้วก็ติดความเร็วเยอะๆนะคะ แล้วก็บิสกิตเนี่ยใช้ perk สี่ช่องประมาณนี้ นะคะ ส่วน Financier เนี่ยเราใช้เป็น cool time ล้วน ในส่วนของบิสกิตฟีนองเนี่ยเราใช้เป็นลดสามคูณหนึ่ง Madeleine เนี่ย Madeleine เราใช้เป็นลดล้วนนะคะ ติด cool time ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะของเรา แล้วก็จะมีเน้นไปที่ความเร็วด้วย แล้วก็ลดความเสียหายแน่นๆแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของบิสกิตชีเนี่ยเราใช้เป็นลดสาม perk หนึ่งนะครับเพราะว่าหาได้แค่นี้ แต่ความจริงอะอยากใช้เป็น perk สี่ช่องนะ แต่ว่าลดความเสียหายก็เลยดูยืนอึดอยู่นะที่เราเล่นอยู่เมื่อกี้พอตเต็ดเนี่ยเราใช้เป็นโจมตีล้วนนะคะ เน้นแบบโยน skill ปึ้ง แล้วก็คือศัตรูหายไปเลยนะคะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ชีก็ยืนได้อยู่ แต่เวลาชีเจอ Stardust เนี่ยแอบตบ แล้วก็บิสกิตเนี่ยเราใช้เป็น perk เฉยสี่ช่องนะคะ เน้นแรงๆไปเลย แล้วก็ตัว heal หนึ่งตัวของเราเนี่ย เราใช้เป็นน้อง Parfait Parfait ของเราใช้เป็น cool time ล้วนแบบนี้นะคะอ่ะจดจด cap cap แล้วก็จะเป็นบิสกิต cool ล้วนแบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะลองเอาไปใช้กันดูเนาะทีมนี้อาจจะไม่ใช่ทีม meta นะ เพราะว่าเราลองเล่นตลกตลกดู เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เราจะมาเล่นทีมไหนก็คอยติดตามกันได้เลยนะคะ แนะนำอยากให้เล่นทีมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แบบอยากเห็นทีม summon ทีมน้ำแข็งอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูสนุกสนุกกันเนาะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย